สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุกวันนี้ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับ เข้าสู่โลกการจำลองการแข่งขันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ใน matchday ที่ แปด ครับ ในส่วนนัดนี้ครับ พาคุณผู้ชมมาที่สนาม Tottenham Hotspur Stadium นะครับ ใจกลางกรุงลอนดอนครับคุณผู้ชม วันนี้สเปอร์เปิดบ้านเจอกับทางแอสตันวิลล่าครับ ทีมสิงห์ผงาดที่พร้อมจะท้าดวลกันในวันนี้ครับ ยินดีต้อนรับแฟนคลับของทางไก่เดือยทองครับทางสเปอร์ครับ รวมทั้งกับทางสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าด้วยครับคุณผู้ชมครับ มาครับคุณผู้ชมครับกับระบบ สี่ สาม สาม ครับยินดีต้อนรับแฟนทรัสเปอร์ครับศัตรูวิคาริโอครับแนวรับเพโรโรเมโรฟานเดเฟนสเปนครับแดนกลางมีปาเรนยาทางซาครับชาบิซิมอนครับส่วนแดนหน้ามีทางคูดุสจอห์นสันรวมทั้งกับริชาริสันครับ มาทางฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ตรงนี้ครับส่วนประตูเป็นทางอิมี่มาติเนสครับแนวรับมีแคสคอนซาเปาโตเลสครับลูกาดีนครับแดนกลางมีคามาล่านะครับมีโอนาน่าอีเลียตครับโรเจอร์สแม็กกินส์นะครับสนับสนุนเกมรุกทางลิวัตกินส์ครับ เอาละครับความสนุกความมันตรงนี้ผ่านตัวเกม EAFC ยี่สิบหก กับทาง Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุกรับหน้าที่ภาคบรรยายส่งตรงถึงหน้าจอคุณผู้ชมครับ เกมเริ่มครับสเปอร์เป็นฝ่ายเขี่ยบอลก่อนครับมาในชุดสีขาวสลับกับสีน้ำเงินกรมท่าบุกจากซ้ายมาขวาครับ บอลข้ามมาตรงนี้ทางสเปนซ์ กลับมาที่ชาบิซิมอนส์ โอ้ย้อนกลับไปตั้งใหม่เลยโอ้โหดูครับ ปารินยา ไปกระแทกมาริชาลิสัน ตรงนี้ขอลองเลยครับครูซ โอ้เป็นเซฟของทาง โอ้ยมีมาติเนสครับกองจับมาที่ทางอุไนเมรี่ครับ ผลงานของแอสตันวิลล่าในฤดูกาลนี้เนี่ยอยู่อันดับที่ สิบสาม นะครับเจ็ดแมตช์เนี่ยมีอยู่ เก้า แต้มครับ เอาตรงลุมกันอยู่ครับโมงสกัดทิ้งมาสเปนซ์ พาบอลขึ้นมาทางฝั่งขวาครับม้วนใหม่ครั้งหนึ่งแล้วเกี่ยวบอลได้กดขวามาก็ยังติดบล็อกอยู่ครับ จะว่าหยอดบอลมาแล้วพักอกครับโรเจอร์ส แปะบอลกลับมาใหม่ โอลิวัตกินส์ไหลซ้ายมาถึงทาง โรเจอร์สครับจ่ายตรงนี้ไปเมโรบอโร ตามมายืดขาเก็บบอลไว้ทันครับ หกนาทีผ่านยังดูเชิงกันทั้งสองฝั่งครับ จังหวะขวาของทางมากินส์ คอนซาถ่ายบอลมาตรงกลางครับโอนาน่าไปกระแทกเข้ามาโอลิวัตกินส์เกี่ยวตัวนี้ได้สวยฮาวิเลียดอีเลียดยกขวามาวัตกินโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ที่ทางแอสตันวิลล่าขึ้นนำอย่างรวดเร็วโดยทางโอลิวัตกินส์ครับ โอ้โหศูนย์หน้าสัญชาติอังกฤษครับโอ้โหแล้วตัวอัดไปทะลุกับป้าย แอล อี ดี ตรงนั้นไปเลยครับ โอ้โหเจ็บหรือเปล่าครับหน้าโอ้โหทะลุป้ายคุณผู้ชมครับ โอ้โหต้องชมตั้งแต่ฮาวิเลียดครับยกตัดหลังมาใครจะไปคิดครับแล้วโอลิวัตกินคิสครับ โอ้โหดูครับตับบันขวาตรงนี้ สุดคมเลยครับ อือหือกลายเป็นทางฝั่งแอสตันวิลล่า
Goal for Aston Villa, number eleven, Ollie Watkins.
โอ้ตอนนี้มีโอกาสลุ้นสาม แต้มนะครับตอนนี้พวกเขามีเก้าแต้มอยู่ถ้าเก็บสามแต้มได้เนี่ยโอ้มีโอกาสขึ้นจาก อันดับที่สิบสามเนี่ยอาจจะไปเทียบอันดับที่หกเลยครับแต่ตรงนี้สเปอร์ไม่ยอมง่ายๆแน่ครับ สกัดทิ้งออกไปก่อน เปโดรพอโรครับให้มาที่ปามาทาซา มิกกี้ฟานเดอร์เฟนสเปอร์ผลงานพวกเขาไม่ธรรมดานะครับ เป็นอีกหนึ่งทีมที่ฟอร์มแรงในช่วงเจ็ดแมตช์ที่ผ่านมาในพรีเมียร์ลีกครับพวกเขาอยู่อันดับที่สามนะครับมีอยู่สิบสี่แต้มไล่ตามอาร์เซนอลเพียงแค่สองแต้มเท่านั้นนะครับดังนั้น นัดนี้สำคัญครับสเปอร์เก็บสามแต้มได้มีลุ้นถ้าอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลสะดุดเนี่ย อาจได้ขึ้นจากฝูงเลยครับ โอ้โหแต่ตรงนี้ โดนนำไปก่อนเลยครับเจ้าบ้านสเปอร์พาบอลขึ้นมาทางฝั่งขวาครับ ย้อนกลับมาใหม่ไปกระแทกขวาลูกดิน สาตวัดเร็วตรงนี้ไม่ได้เลยครับ เอมี่มาร์ติเนสจุดผู้ยาวโด่งขึ้นมาก่อน คูดูส พาบอลเข้ามาตรงกลางย้อนหลังใหม่เปาโตเลสให้มาที่ฮาวิเลียด แปกระแทกมาโอลิวัตกินส์ครับพลิกบอลได้แล้วหันหน้าเข้าหากรอบครับ ถ่ายบอลมาฝั่งขวาแล้วหยอดตัวนี้มาแม็กกินส์ขอลองโอ้โหประตูที่สองไปเลยครับ โอ้โหแล้วกลายเป็นกัปตันทีมของพวกเขาเองครับ โอ้โหสวนมากลายเป็นทางฝั่งขวาของวิลล่า ทรงประสิทธิภาพเหลือเกินครับดูครับไมตี้แคชให้มาที่แม็กกิน โอ้โหกลายเป็นมาเจาะทางสเปนซ์ เรียบร้อยครับดูครับทางแม็กกินส์ โอ้ตะบันซ้ายปั่นตรงนี้หนีมือทางวิคาริโอ โอ้โหโจทย์ใหญ่แล้วครับโยนไปที่ทางฝั่งเจ้าบ้านทอนสเปอร์ครับ โอ้จะแก้เกมตรง นี้อย่างไรครับ
Goal for Aston Villa, number seven, John McGinn.
ลูกทีมของทางโทมัสแฟรงค์ครับ แฟรงค์นี่คุมทัพทางทรานสเปอร์ในสิบเอ็ดแมตช์แล้วนะครับแพ้ไปสองนัดเสมอสามแล้วก็ชนะหกครับถือว่าเป็นผลงานที่ใช้ได้เลยนะครับผู้จัดการทีมชาวเดนมาร์กวัยห้าสิบสองปีครับเอาแต่ยกขวาข้ามมาก่อน บอลดูได้ครับ คูดุส รอเพื่อนครับให้ขวามาเอาละครับเปโดพอโรย้อนมาตั้งใหม่ อิเลียดไหลซ้ายสเปนซ์หักข้อเข้ามาที่ปามาซาดีตรงนี้ไปก็ยังไม่ผ่าน โอ้โหยี่สิบสี่นาทีผ่านนี้กลายเป็นทีมเยือนครับ โอ้ทำการบ้านมาได้อย่างดีเลยครับวิลล่า กามาร่าครับย้อนขึ้นหลังมาที่ไมตี้แคช โอลิวัตกินส์ แข่งจริงคาดว่าน่าจะกลับมาได้ทันนะครับเจ้าตัวก็มีปัญหาที่จะต้องลุ้นเกี่ยวกับการโอ้เป็นตัวจริงเหมือนกันครับแต่เกี่ยวตรงนี้มาโอนาน่ายกซ้ายมาแม่แต่ธงมาครับ ดูครับเกมรุกของทางทีมเยือนหลากหลายเลยครับ จังหวะแลบซ้ายตัวนี้มาแล้ว ล้ำหน้าชัดเจนครับจังหวะที่ไปทิ้งไหลแล้ว หัวพุ่งไปข้างหน้าก่อนครับ ผลงานที่น่าสนใจของ ทั้งสองทีมนี้ในรอบห้านัดพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับกลายเป็นทีมที่แพ้ยากไปแล้วครับสเปอร์เนี่ยเสมอสามครับชนะสองครับส่วนทางแอสตันวิลล่าเนี่ยเสมอหนึ่งแต่มาชนะรวดสี่นัดติดๆเลยนะครับกลายเป็นเร่งเค้นฟอร์มในช่วงสี่นัดล่าสุดได้ไม่ธรรมดาครับดูครับส่งผลต่อเนื่องมาถึงนัดนี้เลยครับยี่สิบเก้านาทีผ่าน โอ้โหโชว์ฟอร์มมา ขึ้นนำสเปอร์ไปแล้วครับสองลูกครับ จังหวะยอดตัวนี้ขึ้นมาครับมงพักบอลได้ฮาวิเลียด ปัญหาของทางฝั่งแอสตันวิลล่าเนี่ยผู้เล่นตัวหลักที่เผชิญปัญหาอาการบาดเจ็บก็มียูเดนทีมองนะครับรวมทั้งกับทางจาร์ดอนซันโชนะครับ อืมเอาแต่ตรงนี้ โอ้ถือว่าทำได้ดีเลยครับ มาเองครับคามาร่าไหลซ้ายมาที่ทางโรเจอร์ส ตัดหลังมาโอนาน่า ย้อนมาที่ลูกดีนจ่ายไปก็ติดติดแต่โดนปั๊มครับปั๊มมาฮาวิเลียดไหลมาตรงนี้มีปั๊มบอลโอ้โหวันนี้จังหวะทั้งปั๊มทั้งอัดกันหลายจังหวะเลยครับแต่ โอ้ยังหาจังหวะจบไม่ได้ครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ วิลล่าบุกเข้าใส่ต่อเนื่องเลยครับโอนาน่า สายมีวิ่งชะลอขอแต่ถอนตัวแล้วครับ เลือกทายบอลมาตรงกลางฮาวิเลียดเอาอีกแล้วครับยกหยอดมาโอ้โหคล้ายกับลูกแรกเลยครับ แล้วกลายเป็นสองประสานคนสำคัญอย่างทางฮาวิเลียดครับ โอ้โหตักบอลมาให้โอลิวัตกินส์ มีลุ้นแฮตทริกไปเลยครับโอกาสซัดสามครั้งตรงนี้ครับเปลี่ยนเป็นสองประตูครับ เดี๋ยวดูครับจังหวะฮาวิเลียดครับ อือหือจิ้มงัดมา เมื่อกี้ฟานเฟนพยายามจะเร่งมาไล่บอลเลยครับโอ้แต่ ลายการวิ่งและทิศทางบอลมันทำให้ฟานเฟนวิ่งยังไงก็ไม่ทันครับ โอ้สุดท้ายมาเจอที่ขวาของโอลิวัตกินส์ครับ
Goal for Aston Villa,
ยัด บอลเข้าซุก
number eleven, Ollie Watkins.
ก้นใต้ตะข่ายเรียบร้อยคุณผู้ชมครับโอ้โหกลายเป็น สามศูนย์ ไปแล้วครับ ปาเลนย่าครับเล่นกับทางชาบิซิมอน ตรงกลางปาเลนย่า ย้อนมาตั้งใหม่ โอ้จะแก้อย่างไรครับสำหรับโทมัสแฟรงค์ครับ ดวลกับอุไนเมรี่วันนี้แหมทีมแห่งเกมรุกกันทั้งคู่นะครับ ลูกาดีน พยายามจะไล่บังบอลตรงนี้สเปอร์จะแตะไปดื้อๆครับแม่พอโร เราดูเท้าสู่เท้าครับ ทีมเยือนยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจไปแล้วครับ วิลล่านี่ยังประมาททางสเปอร์ไม่ได้นะครับห้าแมตช์ล่าสุดพวกเขาเนี่ยโอ้ทำประตูได้ถึงสิบลูกแล้วสเปอร์เนี่ยเป็นทีมที่แพ้ยากครับเจ็ดนัดไม่แพ้ใครเลยครับ โอ้โหเดี๋ยวดูครับเดี๋ยวรู้กันครับว่ายังไงครับ กลับมาตั้งกันใหม่ ทดเวลาสองนาทีครับ สามศูนย์ ที่วิลล่า โอ้วันนี้ตระเตรียมมาได้อย่างโอ้โห ยอดเยี่ยมเลยครับแล้วดูครับมาทางซ้ายแล้วครับโรเจอร์ส ดึงจังหวะรอเพื่อนแต่ จะสวนตรงนี้ก็ไม่ได้นะครับเปโดรพอโรครับ จบครึ่งแรกไปกลายเป็นทางฝั่งทีมเยือนครับแอสตันวิลล่า บุกมาท้าทายก่อนเลยครับ แล้วโอลิวัตกินส์ครับวันนี้สองประตูจากโอกาส สองสาม ครั้งครับ อ้าวครึ่งแรกครับตรงนี้สเปอร์ศูนย์ครับแอสตันวิลล่าสามเดี๋ยวกลับมารับชมเกมในส่วนของทางครึ่งเวลาหลังครับ กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่โลกการจำลองการแข่งขันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ matchday ที่แปดหลังจากที่พักเบรกให้กับคิวทีมชาติครับสนุกสนานกันไปครับตรงนี้กลับมาแล้วครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีก เดินหน้ากันต่อครับทางสเปอร์ โดนตัดหลังแล้วครับมา ฝั่งขวาไมตี้แคช วันนี้โจมตีหลากหลายจริงครับแล้วยัดมาตรงนี้หักข้อซัดอีกทีหนึ่งกดตรงนี้ไม่โอ้โอ้ยังยังเหลืออยู่ครับโอ้โหนึกว่านึกว่าไม่เหลือซะแล้ว ว่า บุกเป็นพายุเลยครับลูกทีมในเมรี่ นัดล่าสุดของทางสเปอร์นะครับคุณผู้ชมพวกเขาเพิ่งไปเยือนเอาชนะทางลีดส์ยูไนเต็ดมานะครับ สองหนึ่ง นั้นนั้นเป็นมาติสเตลกับทางคูดูสนะครับที่ซัดประตูไปครับส่วนทางวิลล่าพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะทางเบอร์ลี่นะครับ สองหนึ่ง โดยในนัดนั้นเนี่ยก็จะเป็นทางมาเล่นครับซัดไปสองประตูครับ <laughs> มาเข้มข้นกันต่อเนื่องครับในตัวเกมของเราครับจอห์นสัน ไหลให้มาชาบิซิมอน บังบอลได้ โดนดักสเปอร์ในยุคที่ไม่มีทั้งแฮร์รี่เคนกับซองฮึมินครับ รวมพลังกันสู้ครับตอนนี้ กลับมาครองบอลครับทางฝั่งซ้ายซิมอน ปาริญญาแล้วแปะเบิ้ลเร็วๆตรงนี้ก็โดนดักได้ สำหรับเก็บบอลแล้วบางบอลของทางฮาวิเลียดครับวันนี้ได้รับโอกาสแทนยูเดนทิมองที่ ยังมีปัญหา ที่ไม่สามารถลงสนามได้นะครับถือว่าทำได้ดีเลยครับ อีกครั้งหนึ่งเอาโอนาน่าไปโฉกบอลมาได้เลือกทายมาทางฝั่งขวา ตรงนี้สกิดมาอีเลียดขอลองหน่อยครับ ขยับเปลี่ยนตัวก่อนเลยครับฮาวิเลียด โอ้โหวันนี้ถือว่าโดดเด่นเลยครับแล้วเนี่ยครับเรื่องทินมองครับ ในการแข่งขันจริงก็ขอให้นักเตะทั้งสองฝั่งครับ หายเจ็บกลับมาเร็วๆนะครับแต่ลุ้นตรงนี้ในกรอบมีมงผิดเหลี่ยมหรือเปล่าครับแต่ยังเก็บได้ โรเมโร เหลือกศาสตร์ทิ้งยาวไปก่อนแล้วแม่นเลยครับแม่นที่ทางคูดูส ทางฝั่งสเปอร์นี่ผู้เล่นบาดเจ็บก็มีทั้งบิซูมานะครับเดวิสครับดากูซินโคโลมัวนี่นะครับคูลูเซสกี้เมดิสันรวมทั้งกับโดมินิกโซรังกี้และยังมีทาเคอิด้วยนะครับ โอ้โหเจ็บกันระนาวคุณผู้ชมครับ เอาหายเจ็บกันไวๆทั้งคู่นะครับ เน้นย้ำนะครับนัดนี้แข่งขันจริงในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ยี่สิบนาฬิกาตรงตามเวลาประเทศไทยคุณผู้ชมครับ ติดตามรับชมในการแข่งขันจริงให้ถูกลิขสิทธิ์ในทุกแพลตฟอร์มนะครับ มาตัวเกมของเรารับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงครับ มันก่อนแข่งขันจริงครับ ไซบิซิมอนส์ โอ้ยังพลิกบอลไม่ได้ครับดูครับโดนบีบจนต้องไล่ไปถึงในกรอบเขตโทษของตัวเองนะครับ ตั้งเกมกันใหม่ ชาบิซิมอน ต้องย้อนคืนอีกครับ <laughs> ยัง ยังหาเกมสวนไม่ได้ครับดูครับมีอยู่สองคนแต่ไล่ pressing เกือบจะจนมุมแล้วครับ ดูครับโอ้โหมีอยู่สองคนนะครับ ถ่ายบอลฝั่งขวา โอ้วันนี้เกม pressing ของทางวิลล่าทำงานดีเหลือเกินครับ
A reminder, the food stands will be open after the game if you'd like to get yourself some post-match snacks.
หกสิบแปดนาทีครับ วิลล่าครองเกมต่อทางฝั่งซ้ายครับกับสกอร์ที่ได้เปรียบอยู่สามลูกครับ โปรแกรมในนัดถัดไปของทางสเปอร์เนี่ยเดี๋ยวพวกเขามีศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับลีกเฟสเป็นนัดที่ไปเยือนทางฝั่ง โมนาโกคุณผู้ชมครับที่ทางสเตสเตดี้ลุยส์ครับทูในเมืองโมนาโกนะครับ ยี่สิบสามตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ โอ้ส่วนทางวิลล่ากันบ้าง ผลงานของพวกเขาเนี่ยในนัดต่อไปก็จะไปเล่นในศึกยูโรปาลีกนะครับเจอกับทีม Go Ahead Eagles นะครับยี่สิบสามตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบแปด โอ้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับก็ติดตามทีมรักทีมชอบกันได้เต็มที่นะครับระหว่างทั้งสองทีมนี้ครับ บอลบุกมาใหม่ ย้อนกลับมาตั้งครับ คามาร่า เล่นสบายเลยครับทางวิลล่าดูครับ <laughs> กลายเป็น ถ่ายบอลไหลลื่นครับแล้วค่อยๆม้วนบอลขึ้นมา ผ่านขึ้นสนามจนได้ครับช็อตนี้ โอลีวัตกินส์หันหน้าเข้าหาประตูแล้วครับ ลองกดดื้อๆก็ยังติดบล็อกอยู่ครับแม่โรเมโรไม่ยอมง่ายๆอยู่แล้วครับ มาโดนกวาดคราวนี้แม่นที่บอลครับสเปอร์สวนหน่อยครับ ประตูตีไข่แตกต้องมาให้เร็วก่อน เบรนแดนจอห์นสัน ให้มาที่ปาริญญาเอาแล้วครับพื้นที่เพียบเลยเพียบทางฝั่งซ้าย บอลมาถึงชาบิซิมอนโอ้โหแต่แป๊บเดียวคอนซ่ามาบีบไว้ก่อนแต่โยนเข้ามาข้างในไม่ถึงทางริชาร์ดิสันครับ จบแมตช์นี้คุณผู้ชมครับยังมีคู่ที่น่าสนใจนั่นคือแดงเดือดครับ matchday ประจำที่แปดเจอกันอย่างรวดเร็วเลยครับลิเวอร์พูลเปิดถิ่นแอนฟิลด์เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับรวมทั้งฟูแล่มนะครับที่จะต้องดวลกับทางอาร์เซนอล ทั้งลิเวอร์พูลกับทางอาร์เซนอลเนี่ยโอ้มีผลกับสเปอร์โดยตรงนะครับถ้า จะลุ้นจ่าฝูงจากตรงนี้หลุดมากดโอ้โหไปสี่เลยครับ สามไม่พอล่อสี่ครับแต่ผลงานส่วนตัวของทางอลิวัตกินส์ครับ แฮตทริกจนสำเร็จครับตรงนี้โอ้โห หก ครั้งที่ได้ลองซัดเปลี่ยนเป็นประตูได้สามลูกครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากการซัดประตูครับเปลี่ยนเป็นประตูได้ครับจะคมไปไหนเลยครับทางวัตกินส์ครับ
Goal for Aston Villa, number eleven, Ollie Watkins.
โอ้ สี่ศูนย์เลยครับไปกันใหญ่เลยตรงนี้อื้อหือในไม่ได้ ไม่ถึงห้านาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับ คูดุส อัดเข้ามาข้างในสวยเลยครับโดนดึงนิดๆไม่ใช่ปัญหาครับคูดุสเดินหน้ามาต่อไหลซ้ายมาชาบิซิมอนแม่จะตบเข้าข้างในก็ยังไม่ผ่าน ต้องเร่งแล้วครับทางสเปอร์ ริชาร์ดิสัน ย้อนมาจอห์นสันปามาตาซา ยังติดบล็อกวันนี้กลายเป็นคู่เซนเตอร์ทั้งเปาตอเลสกับทางคอนซ่าเนี่ย โอ้ถือว่าช่วยกันได้ดีเลยครับ ทดแทนตำแหน่งของทางทรอนมิงส์ที่ โอ้โหก็ยังลงสนามไม่ได้ครับ ทดเวลาสองนาทีสเปนเกี่ยวบอลมา ดูครับเกม pressing แดนบนของวิลล่าเพราะเขาทำได้ดีครับ โอ้แทบจะไม่เห็นโอกาสสวนกลับของทางสเปอร์เลยครับ เอาแต่มีแลบขวาครับชาบิซิมอนไม่ได้ปล่อยบอลตรงนี้ไปครับตรงนี้ทดเกินไปแล้วแล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมไปเลยครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหกลายเป็นแอสตันวิลล่าครับสามารถบุกมาคว้าชัยในถิ่นทอตแนมสเปอร์สเตเดียมนะครับไป สี่ประตูต่อศูนย์ใส่ทางทอตแนมสเปอร์ครับ โอ้พร้อมลูกบอลกลับบ้านของทางโอลิวัตกินส์ครับ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงครับแข่งขันจริงให้กำลังใจทั้งสองทีมนะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับ